อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา สาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปราทังขมัตเมพันเต อุกาสะทวาระตะเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตเมพันเต อุกาสะขมามิพันเตสาธุ อะหังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามิทุติยัมปิอาหังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามิตาติยัมปิอาหังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามิ ตาติยัมปิอาหังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสาธุ โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภควตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภควันตังสัทธัมมังสัทธังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาละหังอาโรปิเตหิอภิปูทยามะ สาธุโนภันเตภควาสุจิระปรินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมาณสา อิเมสกาเลทุกตะปันนากาละภูเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีกรตังหิตายะสุขายะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ หันธรรมยังพุทธสาภควโตปุปภาคณมะกลังกโลมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโลมะเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาลกังสพลัมมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสะเทวมนุสสังสยัง สัพพิญญาสัจจิกัตตวาภเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณัง ปริโยสาสนะกัลยาณังสัทธังสัพพยัญชนะ เกวละปรินิพุนังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิ ตมหังภควันตังอภิปูชยามิตมหังภควันตังศิรสานามามิกราบ หันตวยังธัมมาภิตุติงกโลมาเส โยโสสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิ ตมหังธัมมังอภิปูชยามิตมหังธัมมังศิรสานามามิกราบ อันธรรมยังสังฆาภิจุติงกโลมะเส โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติดังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตลังปุญญเกตังโลกัสสะ โลกัสสะตมหังสังฆังอภิปูชยามิตมหังสังฆังศิรสะนามามิกราบ อันธรรมยังรัตนติยัปปนามาคาทายโย เทวะสังเวคาปริกิตนาภาทัญจาพนามาเส พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโวโยจันทสุทธพลญาณโลจโน โลกัสสะปาปูปกิเลสกาตโก วันทามิพุทธังอามาทะเลนะตัง ธัมโมปฏิโพวิยสัตถสัตถุโนโยมะคาปากามะตะเพทปินโก โลกุตโลโยตะทัทธาทีปโน วันทามิธัมมังอามาทะเลนะตัง สังโฆสุเขตาพยะติเขตสันวิโต โยทิฏฐสันโตสุขตานุโพธโก โลลัปปหิโนอริโยสุเมตโต วันทามิสังฆังอามาทะเลนะตัง อิเจวะเมตันตาภิปูชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาปิสังคตัง ปุญญังมยายังมะมะสาภุปัสสวา มาหุนตุเวสัตตะปภาวสิทธิยา อิทัตถาคโตโลเกอุปันโนอรหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพานิโก สัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ ชาปิตุฆาชลาปิตุฆามรณัมปิตุขัง โสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุโค ปิเยหิวิปโยโคทุโค ยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุขังสังขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุขาไสยะทิทางรูปูปาทานขันโทเวทนูปาทานขันโทสัญญูปาทานขันโทสังขารูปาทานขันโทวิญญาณูปาทานขันโทเยสังปริญญายะสละมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติเอวังภาคาจัปนัสสะภควโตสาวเกสุอนุสาสนีภ พหุลาภวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติเตมยังโอตินนามหาชาติยา ชลามะละเนนะโสเกหิปริเวเทหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ ทุกโคตินนา ทุกขปเรตาอัปอัปเปวะนามิมัตตะเกวะรัตตะทุกขคันทัตตาอันตคริยาปัญญาเยธาติ จิระปริพุตตังปีตังภควันตังสรณังคตา ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะตัสสะภควโตสาสนังยถาสติ ยถาพลังมนาสิกโลมาอานุปติปัชฌามะ สาธโนปฏิปติอิมัตตะเกวะรัตตะทุกขคันทัตตะ ตันตะกริยายะปัญญา ตันตะกริยายะสังวัตตุสาธุ ทันธรรมยังอุทิศนาทิฏฐานากาทายโยปนามเส อิมินาปุญญากรรมเมนะอุจายาคุณุตลาอาจาริโยปกลาจามาตาปิตาตยาตกาตุริโยจันทิมาราชาคุณวันตา นาลาปิจาพรัมมมาลาจอินทาจตุโลกภาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสาจามัจจตาเวเรกาปิจะสัพเพตัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเตนตุขิปังปาเตตาโวมะตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปาหัง ตุลเกเจวะตันหุปาทานะเจตนังเยตันตาเนหินาธัมมายาวะ นิพพานะโสมะมังนัตถันตุตปตาเยวะยถาจาโตภเวภเว อุทุติตังสติปัญญาสังเลโควิริยัมหินา มาลาลาพันตุโนคาตังคาตุนจาวิเยตุเมพุทธาธิปวโรนาโตธัมโมนาโตรุตโมนาโตปเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโลมะมังเตโตตมานุภาเวนะ มาโลกาสังละพันตุมาสาธุ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปทะเลโพธิทะเลตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุภูชิตาโสทิงกโลเตทวิหารมันทะเลเทลาจะมัจจานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิสมาติตลา สัพสัพพานะ ภูตาสุสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาชลาพุชาเยปิจานตสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกตะกโลนตุสังขยังทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัส ธัมมัสลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัตายะจะอิตายะจะ อัมเหหิลคตุตัตธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุไนยามะธัมเมอริยปเวทิเต สาธุ สัพเพสัตตาตถาโหตุอเวลาสุขจีวิโนขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กาตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเตขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิดสาธุ นะโมตัส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนยิโกปัจ จตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ พหุงสหตมพินิมมิตตาวุธันตังสีเมขลัง อุทิตโคลจเสนมาลังตานาติธรรมวิธินาจิตวา มุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิมาลาติเล กามปิยุติสสัพพลัตติงโอลัมปนาลวะกมะกมตัสทยักขังขันตีตุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเต จะสาภวตุเมชยมังคลานิมาลา นาลาคิลิงกจวลังอติมัตทภูตังทาวะกิจกมัตนีวัตุตาลุนันตัง เมตตัมปุเตกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ อุขีตกากมติหัตถสุทาลุนันตังทาวันติโยจนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสัง คตมโนจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุตลังอิวะคับพินิยาจินจายตุทวจนังจนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเต จะสาภวตุเมชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจกัตวาตะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิภจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทภุจคังวิภูทังมหิติงปุตเตนะเถระภุจเคนะตมาพยันโตอิทูปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหทีทิพุจเคนะสุทัสทหัตถังธัมมังวิชุติจุติมิทิปกาพิธานังญาณากเทนวิธินาจิตวา มุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธจยมังคลาอัตตคาทายโยวาจโนทินาติเนสระเต มตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวาทานิโมขังสุขังอาติกามายนโรสปัญโย มาลากิลิงมาลากิเลกมวิยุติตถาปลาสิงโคลัมปนาลวะกมะกมะตาขยะ ขังขัน ตีตุตันตวิตินาจิตวามุนินโทตันเตตถาโพตุเมตยมังคลานิ มหาการุณิโกนาโถหิตายตัปปปานินางปุเรตวาปารมีสัพปาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยา มูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาติตปัลลังเกสีเส ปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพาตัง สุหุติตังสุขโนสุมหุโตจตุจิตังพรหมจาริโตปทากินังกายกัมมังวาจา กัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังมณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตัตเถปทากิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสถีภวันตุเม ทานะปารมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปันโนทานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาศีละปารมีสัมปันโนศีละอุปปารมีสัมปันโนศีละปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา เนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา ปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมี สัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะ อุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา ขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะ อุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาอธิฐานะ ปารมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปารมี สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอุเบกขาปารมีสัมปันโนเปขาอุปปารมีสัมปันโนเปขา ปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาตตะปารมีสัมปันโนตตะอุปปารมีสัมปันโนตตะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะมามิหังสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพตนังอติกายเยกายะยายะเทวนังปิยทังสุตวา อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสุวโนมรณะทุขังหลังสุกโตนะโมพุทธายะชยาตนกตาพุทธาเจตวามาลังสวานังจะ ตุสัจจาตพังละตั้งเยปิเวงตุนราตภาตันหังกลาตโยพุทธาทวีสตินายกาตเพปฏิทิตาไมหังมัตเกเตมุนิตลา สีเสปฏิกิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนตั้งโคปฏิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโสหัตถิเยเม อนุรุทโธตาลีปุโตจะทักขิเนโกตัญโยปิติปากตมิงโมคคลาโนจวามเกทักขิเนตวเนไมหังอาทุงอนันตราหุโรกตโปจะมหานาโมอุปาทุงวามาโตตะเก เกสโตปิติภากตมิง ปิติภากตมิงสุริโยปปังกโลนิสินโนตรีสมโนโสปิโตมุนิปุงขโมกุมารกัตโปเทโลมเหสีจิตวาตโกโตไมหังวัตเนนิจังปฏิฐาติคุณากโร ปุณโนอังคุลิโมระอังคุลิมาโลจะอุปา อุปาลีนันทสีวลี เทลาปัจจอิเมชา อิเมชาตานาลาเตติลกามมะเตตาติ